สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
นอนรอนอนรอ นอนลง
เข้าสู่ช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค
ไหนนอนรอเลย
family นะคะ วันนี้อ้วนดีใจนะคะป้าก้องมาหานะคะ
ขอบคุณครับก่อน
อะไรนิดอะไรนิดนึงก็หาพ่ออะไรนิดนึงก็หาพ่อเม็ดเดียวไม่ยอม
นี่ป้าก้องนะคะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ป้าก้องหรือยังทวีโชค
สวัสดีครับ
ครับครับ
ทวีโชคสวัสดีปีใหม่ป้าก้องหรือยัง
ไหนสวัสดีปีใหม่ยัง
ครับครับแล้วรอ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับรอๆก่อนครับรอๆยังไงโหทำเนียน
ไหนครับเราหล่อทำไงครับเราหล่อทำไง
ครับรอๆทำยังไง
ครับครับ หาด้วย
ครับนี่ป้าก้องอยู่ตรงนี้
ไม่เอาไม่รอแล้วรอ
<laughs> ไหนนอนรอยังไงนอนรอยังไง
พ่อสั่งได้คนเดียว ไหนสวัสดีครับงามๆก่อนสวัสดีครับสวยๆก่อนสวัสดีครับสวยๆก่อนครับครับก่อนเร็วครับเร็วเดี๋ยวป้ากล้องให้เร็ว
สวัสดีครับงามๆก่อน สวัสดีครับงามๆก่อน <laughs> สวัสดีครับงามๆเร็ว
ครับก่อน
โอ้ยไม่ครับไม่ได้กินในงานนี้
<laughs> นี่จะกินอย่างเดียวเลย
ครับก่อนเร็วครับรอๆก่อนครับครับรอๆ
ป้ากล้องได้ของโปรดมาฝากด้วยนะคะเมล็ดทานตะวันนั่นเอง
ครับรอๆขาด้วยขาอยู่ไหนขาขา
ขาขาขา <laughs> จะกินอย่างเดียว
คืนไม่ได้นอนด้วย
เมื่อคืนว่าจะขับรถมา
เออ
โอ้ยมันดึกแล้ว
ค่ะ
<laughs> มันดึกแล้วยังมาเขาดาวกับอ้วนนะ
<laughs>
อ่ะนอนลงนอนลง
กว่าจะมาถึงก็น่าจะดึกอยู่ค่ะป้าก้อง
นอนลงนอนลงนอนลงดิ
มาถึงน่าจะสาย
นอนรอนอนลงนอนลง
ค่ะ โอ
นอนลงดิ
้
เข้าหาได้ไหมดิ
ได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
จะโดนเตะไหมอ้วน
<laughs> เข้ามาเลยค่ะป้าก้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ท้องลอกก่อน จะซื้อถุงใหญ่ก็ซื้อไม่ทัน
<laughs> เข้าเลยค่ะ
โอ้
<laughs> โอ้ รีบมากรีบมาก
รีบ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 
อ๋อ
อืมอ้วนเก่งๆอ้วนเก่งๆจะโดนขาหลังไม่อ้วน
เออ <laughs> ไม่ค่ะ
จะโดนขาหลังไม่อ้วน
ต้อง อ่ะขอบคุณครับกันครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับรอๆยังไงขอบคุณครับรอๆสิคร
มานอนรอนอนรอนอนลง นอนลงั
บโอ
นอนรอนอน้
นอนลงนอนลง
นอนลงกัน
นอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนลงยังไงนอนลงยังไง
นอนลง
โอ้ยประกองครับทีละสองลูกอ่ะมันไม่พอครับ
นอนลง นอนลง
<laughs>
ทีละสองลูกอ่ะมันไม่พอครับ อันนี้บอมักนี่ ต้องไม่ทานตะวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ยังเพราะว่าเพราะไอ้รถพ่วง
<laughs>
ปกติจะยืนกินไม่ไปไหน อันนี้เขายังระแวงรถพ่วงเขาเอาช้างแห่งาน
อ๋อเขาเอาไปแห่งานเหรอ
ครับเขากำลังขึ้นรถ
ใช่ค่ะ
นึกว่าตัวเล็กๆนี่ไม่เล็กนะเราเนี่ย
อะจุ๊บจุ๊บตัว
ค่ะ
เด็กสองขวบเหรอ
เด็กสองขวบครับผม
เด็กสองขวบเหรอลูกเด็กสองขวบเหรอ
<laughs>
เด็กสองขวบ หมดแล้วนี่ลูก พี่ตะวันก็ไม่ได้กินที่น้ำค้างก็
เออ
สวัสดีครับ โอ้
อ้วนบอกเหมาหมดคนเดียวเลย
หมอหมดคนเดียวเลยเหรอ
<laughs>
แล้วพี่พี่อ่ะ
พี่ๆก็พี่น้ำค้างก็อยู่ข้างนอกค่ะ น้ำทิพย์อยู่ในโรงช้างตะวันแล้วก็แม่ดอกเอื้องค่ะ อยู่ในบ้าน สวัสดีครับสิสวัสดีครับรอเลย <laughs>
พอรู้เป็นเม็ดทานตะวันนั้นน้ำลายไหล
รีบมาก <laughs>
พอรู้เป็นเม็ดทานตะวันแล้วน้ำลายไหล เอาผมก็หล่อนะคร
เอัอ
บ ดื้อไหมเนี่ย
ดื้อค่ะ
ดูท่าทางจะดื้อ
ดื้อค่ะ ดื้อเป็นบางครั้งคราว <laughs> ต้นไม้เนี่ยค่ะ แทะเนี่ยค่ะ แทะต้นไม้
ทำไงอะหมดแล้วอ่ะ
ทำไงดี
หมดแล้วทำไงหมดแล้วทำไง
หมดแล้วทำไง หมดแล้วทำไงหมดแล้วก็ต้องขอบคุณสิครับ
แล้วทำไงครับ
ยังระแวงรถอยู่
<laughs> ขอบคุณสิครับ ขอบคุณสิ ทวีโชคขอบคุณครับป้ากองก่อน
เป็นไหมอะเราอะ หืมมีโชค มีโชคทำอะไร
ไอ้ทำอะไรเป็นบ้างทำอะไรเป็นบ้าง
กินเป็นอย่างเดียวกินเป็นอย่างเดียว
<laughs> กินอย่างเดียวครับ
ไม่เป็นไรครับ ก็ผมเป็นช้างนี่ครับ
<laughs>
ก็ผมเป็นช้างนี่ครับ ก็ผมเป็นช้างนี่ครับ
สวัสดีครับครับรอครับรอ
สวัสดีครับเราก็
อืม
ครับ
ขาขาด้วยลูกครับ
เอาพูดดู
แต่งาเขาใหญ่
ครับ
ใช่ค่ะ
ดู
งาใหญ่ เอ้ยงาจริงๆด้วยไม่ใช่ไม้จิ้มฟัน
<laughs>
งาจริงๆด้วยสองขวบยังงายื่นขนาดนี้
ค่ะ
งายาวเลย
เนี่ยปีปีนี้ยืดยืดทวีโชคยืดตัวเร็วนะเนาะ
ยืดตัว
ใช่ค่ะ
ยืดตัว
ตอนนั้นยังแบบมองแบบ
เห็นแล้วขาเขามีวี่แววว่าขายาว
อันนั้นลงลงลง
ค่ะ
นอนลง หมูลง
ขาไม่เหียนขาไม่เหียนเอาลูกอ่ะ
หมูลงก่อนนอนลง
ขาเหี่ยนขาเหี่ยน ค่อยๆดูดค่อยๆดูดค่อยๆดูด ค่อยๆดูด <laughs>
นอนลงก่อน
นอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนลงยังไงนอนลงยังไง
หมูลงหมูลงหมูลงดิอ่าไปหาปลากล้อง
อันนั้น
<laughs> หาปลากล้องไง
นะ
ร้ายกาจนะเราอ่ะ ร้ายกาจนะเราอ่ะ
อ่าเริ่มเชายานแล้ว
รู้ด้วย
เออ
รู้ด้วย อันไหนขาสวยๆก่อน
เริ่มเริ่ม
อ่าเร็ว
ครับครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เร็วเร็ว
สวยๆก่อน
เรารอก่อน
โอ
เอ้อ
ย ทำได้ทุกอย่างเพื่อเมล็ดทานตะวันดูตา
ใช่ค่ะ
ดูตา
อ่ะนอนลงนอนลงหมูลง หมูลง มองมอง นอนลงอ่ะนอนลงหมูลง
นอนลงนอนลงยังไงลูก
นอนลงนอนลงดินอนลง
นอนรอเลยนอนรอป้าก้องเลยนอนรอป้าก้องเร็วๆ
หมูลงนอนลง นอนลง
โอ้
แป๊บหนึ่ง
ย
นอนรอก่อนนอนรอ
แป๊บหนึ่งใส่หัวไม่พอใจไม่ทันใจ
ไหนโมโหหิว
นี่ซื้อเป็นรถบรรทุกเลย
<laughs>
เอาเป็นรถบรรทุกเลยไหมเป็นตันเลยไหมลูกเฮ้เอาเป็นตันเลยไหมโอ้โหอร่อย
โอ้อร่อยอร่อยอร่อยเลย
อร่อย แรงเยอะ
ใช่ค่ะแรงเยอะค่ะป้าก้อง ไปไหน
ไอ้โชครูปหล่อ โชครูปหล่อเหรอ
<laughs>
ไหนมาเอารางวัลแล้วมาเอารางวัลแล้วป้ากล้องให้เงินเดือนมามาเอารางวัลแล้ว มาเอารางวัลแล้ว
เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับขอบคุณครับรอๆก่อนขอบคุณครับรอๆก่อนขอบคุณครับรอๆก่อน
หยิบได้ไหมนี่จะหยิบได้ไหม หยิบได้ไหม
สวัสดีครับครับแล้วรอ
ขอบคุณครับรอๆก่อน
ครับ
ไหนไหนอยู่ไหน นี่นี่นี่
ครับก่อน
ป้ากล้องเอารางวัลมาให้
สวัสดีครับ
แล้วเอาเอาเงินเดือนมาให้เอาเงินเดือนมาให้
ครับขอบ ขอบคุณครับรอๆก่อนขอบคุณครับรอๆก่อน
สวัสดีครับแล้วรอก่อนครับครับ
รอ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 แล้วรอรอ
ครับขาด้วย
ขาขา
เก็บบุญ
เก็บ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 เร็วเร็วเร็ว
<laughs> เอา เอาเข้าฝากนะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณคร
บขอบคุณครับป้าก้องก่อนัครับ
บ
ครับก่อนครับแล้วรอ ครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้มัน action แล้วนี่
อันนี้ action อันนี้ action <laughs> ขอบคุณครับป้ากองครั
คร บั
บ
โอ้โหไปนำประกองแล้วบัดนี้
โอ้โห เออ <laughs>
ไหนโมโหหิว
ดู
โมโหหิวไง
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะนิ่งลูกเอ้ย
ได้ยินเสียง
ยังเห็นของกินอยู่ อุ้ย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 ดูทำตา
โอ้ยหุนหวย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
หุนหวย
ถ้าเอาเดินเข้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับป้ากอง
<laughs>
เมื่อกี้
ไม่
ไอ้เท้า
เกือบร้องนะได้ยินเสียงป้ากองเมื่อกี้ เดินวนเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ เออเออ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้
หมดยัง
ถ้าเทมันแก้วให้เมื่อกี้ก็ไม่กินนะกองตัวเองไปกินกองเพื่อนอีก
เม็ดเดียวไม่เอา
ใช่ค่ะเมื่อกี้เขาไปไปงานบ้านพี่สีดอทองเงินมาก็
เหรอเป็นไง ยังไม่อิ่มเหรอ
ก็มีกล้วยมีมันแก้วก็กินกับพี่ชื่นกินอยู่ดีๆพอกองพี่แก้วตาก็เทมาใหม่ก็ไปกินกองพี่แก้วตากินเสร็จก็มากลับมากินกับพี่ชื่นใหม่
ยังไม่อิ่มเหรอโชคฮะ ไอ้โชค โชคยังไม่อิ่มเหรอ
ครับ
อิ่มไหมอิ่มไหม เก็บพุงหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จัดการ
มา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 อย่าเข้าบ้านฉันออกไป <laughs> หมาไก่ไม่ได้นะคะ
โตขึ้นจะนิ่งกว่านี้ไหมลูก
ปกติเขาก็จะยืนกินมันคนละเวง
<laughs> ยัง
อืม
ตั้งแต่เมื่อคืนยังตกใจ
ตกใจตั้งแต่เมื่อคืนค่ะป้ากล้อง
เหรอ
ครับเขาก็ยืนปกติเขาก็ยืนกินเฉยขา
กลัวเป็นหนุ่มแล้วกลัวเป็นหนุ่มนี่พนงจะเอาไหวไหม
<laughs> น่าจะไหวอยู่ค่ะ
น่าจะไหวอยู่ใช่ไหม
คิดว่าโตเป็นหนุ่ม
ก็ดูเป็นหนุ่มนี่ตัวเขาไม่เล็กอ่ะดูร่างกาย
ใช่ค่ะ
ไม่เล็กพวก
ใหญ่
คิดคิดคิดว่าเขา
อ๋อเล่นแล้วนะเกาตัว
เขาเขาเขาน่าจะเปลี่ยนไปเยอะนะคะ
โครงสร้างเขาใหญ่นะครับ
ใช่ฮะ
กระดูกเขาพวกอะ
กระดูกเขาใหญ่ดูแข้งดูขาเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้โอ้โอ้
ดูหัวเนี่ยโอ้ย
โอ้ อะไรตกใจอะไร
อะไรอะอะไรอะ
อะไรมาอะไรเข้าบ้านเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรเข้าบ้านเรา
ยังอะ
อะไรเข้าบ้านเรา
เขาจะแบบ
อะไรเข้าบ้านเรา
เหมือนแบบสูงแบบตันๆน่ะ
ใช่ค่ะ
แบบหนาๆผมนั่นแหละ
นะหาคนนั้นน่ะ
อ่าเดี๋ยวทวีโชคจะสวัสดีปีใหม่ป้าก้องด้วย
ทำไงทำไง
มา
นะครับ ให้ของขวัญปีใหม่ป้าก้องนะครับอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะให้ป้าก้องเร็ว
เอา เอาสวัสดีครับแล้วครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
ครับก่อน ครับ ครับรอั
บ
ครับ
อืม
ครับ
โชคเอ้ย โชคจะกินรังนกไง
เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับสวยๆก่อนคร
ครับรอครับแล้วรอ
สวัสดีครับครับตลอดก่อนคร
ับ ครั
บครับอ่
บอืม
ครับปากกองครับคุณคุณ
าพ่อให้ป้าก้องเลย สวัสดีปีใหม่ป้าก้องนะครั
คร บ
ค่ะขอบคุณ
บ
ปากกองสุขภาพแข็งแรงนะคร
ค่ะ
ให้ป้าก้องสุขภาพัแข็ง
บ
อ่าขอบคุณค่ะ
แรงนะครั บ <laughs>
โอ้โห
โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวกล้องจะเอาไป
โอ้ย
ให้เจ้าไพวัน
เอาเอาเอาอันใหม่ให้ค่ะเดี๋ยวป้าก้องเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาอันใหม่ให้ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะสวัสดีค่
ปิดเสียงให้เองอีกเหรอ
หุน
ะ